สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมตอนนี้อยู่กับเกม Smash Legends กันนะครับผมโดยวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตัวละครแจ็คโอกันนะครับผมเป็นบทเรียนแจ็คโอหนึ่งศูนย์หนึ่ง by Besperz นะฮะอ่าเป็นบทเรียนแจ็คโอพื้นฐานนะครับผมเผื่อใครไม่รู้ว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งคืออะไรเนาะเราไป search ดูนะครับผมมันจะเป็นประมาณว่าเปรียบเทียบกับคำว่าพื้นฐานนั่นเองนะครับโอเคมาบทเรียนแจ็คโอพื้นฐานในวันนี้เดี๋ยวผมก็จะเป็นบทเรียนที่ผมก็เคยได้รับมาจากคนที่เล่นแจ็คโอเป็นเหมือนกันนะครับผมเป็นบทเรียนที่ทำให้ผมแบบว่าพอเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันพอเล่นเป็นนะครับผมเพื่อใครอยากเล่นแจ็คโอหรือว่าไม่รู้ว่าแจ็คโอ combo อะไรยังไงนะครับผมนี่จะเป็น combo พื้นฐานเพียงหนึ่งเดียวนะฮะที่ผมรู้ <laughs> บทเรียนเดียวทำสิบนาทีนะครับผมโอเควิธีทำนั่นก็คือกดตีธรรมดากด ulti แล้วก็ค่อยกด skill นะครับสาธิตให้ดูนะครับผมตี ulti skill แค่นี้เลยนะฮะหรือจะเป็นตี ulti skill นะครับผมแบบนี้เอาไปนะครับผมตี ulti skill นะฮะนี่จะเป็นบทเรียนพื้นฐานเลยว่าเป็น combo พื้นฐานที่ทุกคนใครที่คิดจะเล่นแจ็คโอก็น่าจะทำนะครับผมควรลองเอาไปทำดูนะทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวคุณก็จะเป็นเองนะฮะข้อคิดง่ายๆ หรือความอันนี้ง่ายๆนะครับผมที่ผมได้รับมาก็คือนะก็บอกว่าก่อนจะปา ulti ทุกครั้งนะครับผมให้กดตีธรรมดาก่อน ในกรณีที่แบบว่าเราไปเปิดเขาก่อนนะแบบมันจะมีอีกกรณีหนึ่งเดี๋ยวค่อยพูดถึงทีหลังนะครับผมโอเคนะกดตีธรรมดา ulti แล้วก็ skill นะครับแบบนี้เฮิบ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 อ่าฮะประมาณนี้นะฮะดูนะเอาใหม่เอาใหม่นะผมเอาใหม่ เผื่อจะเท่ขึ้นนะฮะเฮิบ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  อ่าตะกี้ติด cooldown <laughs> เออ ประมาณนี้นะครับ อีกกรณีหนึ่งที่ผมว่าเนี่ยก็คือถ้าเราใช้ใส่ตัวละครที่ตัวแดงอยู่นะผมเหมือนแปลว่าเขากด ulti อยู่หรือเขากดอะไรอยู่แล้วเราอยากจะกด skill แต่เขานะผมให้ข้ามขั้นตอนไปเลยนะผมเป็นกดปา ulti แล้วก็ skill แล้วก็ปา ulti skill เรื่อยๆนะฮะมันจะเป็นประมาณนี้เว้ยทุกคนเออถ้าเขาแบบว่าตัวแดงใส่นะเราจะสามารถทำแบบนั้นได้นะผมมันจะเป็นการปาเรื่อยๆเลยนะครับ เชิบเชิบเชิบคือสาเหตุที่ผมต้องรีบมาทำคลิปนี้ผมเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมเล่นแจ็คโอนะฮะถ้าหลังจากนี้ไปมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วไง เพ <laughs> ราะว่าผมจะไม่เล่นแล้วนะผมผมไม่ค่อยชอบเนาะเออตัวมันโกงนะผม หลังจากที่ผมเล่นแจ็คโอมาสักพักนะผมสัมผัสได้ถึงความโกงตัวละครนะผมความแบบว่าให้ผมเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะแจ็คโอเปรียบเสมือนฮุกนะครับผมฮุกมันจะโกงทางด้านเรื่อง damage ด้วยตัวไอ้แจ็คโอเนี่ยมันจะโกงทางด้านเรื่องตัวแดงเว้ยการ super armor ของมันนะผมมันจะโกงตรงนั้นนะฮะคือเนี่ยผมกดไหมปึ๊บปึ๊บเห็นว่าระหว่างที่ผมปาตีอยู่ผมตัวแดงอยู่เว้ยทุกคนเห็นไหมพอตัวแดงอย่างเงี้ยผมสามารถตัวแดงได้เรื่อยๆเว้ยสามารถกด skill สวนเขาได้นะผมแบบเขากดตีมาแล้วก็กด ulti สวนเงี้ยเราก็จะไม่โดนตัวอะไรเว้ยไม่โดน damage นะผมว่าเราตัวแดงอยู่นะฮะไม่ใช่ไม่โดน damage นะไม่แบบว่าไม่กระตุกนะครับผมผมเลยนับว่ามันเป็นความโกงของแจ็คโอเว้ยเออใครที่เอาไปลองเล่นก็ลองลองเล่นดูนะครับผมเออผมเปรียบไปง่ายเลยแจ็คโอก็คล้ายๆกับฮุกนั่นแหละนะฮะเออมันเป็นความน่าเกลียดของแจ็คโอนะครับผมมันเป็นเหมือนตัวละครที่แบบขอแค่นะผมขอแค่คุณใจเย็นนิดนึงนะฮะเวลาเล่นนะคุณใจเย็นนิดนึงนะครับผมคุณก็จะเล่นได้อย่างแน่นอนนะเพราะว่าผมเป็นคนใจร้อนผมยังพอเล่นได้เลยเห็นไหมฮึบ ฮึบ เวลาเอาไปใช้จริงก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะผมผมอาจจะต้องเงียบนิดนึงเพื่อเล่นอะไรทำนองนี้นะฮะขอแค่คุณใจเย็นนะผมคุณเล่นได้อย่างแน่นอนนะครับโอเคนะผมผมโชว์บทเรียนหรือว่า combo พื้นฐานของแจ็คโอให้ปราดผมจะมาแนะนำ perk combo ที่ผมใส่กันนะผมโดย combo perk อย่างแรกที่ผมจะใส่จะเป็น perk ทองนะฮะจะทำให้ ulti แรงขึ้นนะผมความเสียหาย ulti เพิ่มขึ้นนะผมแล้วก็ใช้ skill ได้อีกรอบหนึ่งแล้วก็อันนี้นะผมข้อมูลหลองนะผมทำให้เริ่มต้นเกมเราจะมีท่า ultimate เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยที่จะไม่ขยับเมื่อคืนชีพนะฮะก็คือเปิดเกมมาเราจะมี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเว้ยเออแล้วเพิ่มขอบเขตของท่า ultimate นะผมหรือก็คือไอ้ที่มันหมุนๆอ่ะใบมีดหมุนอ่ะมันจะใหญ่ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน rune นะผมผมจะใส่เป็น rune ปลุกใจนะผมเพิ่มความเสียหายของการโจมตีทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินาทีนะฮะแล้วก็ rune กีอัสนะครับผมเออจะลดความเสียหายที่ได้รับหลังจากที่ใช้ท่า ultimate นะครับผมผมมองว่าค่อนข้าง work นะเวลาใช้ลำหรือใช้แบบว่าใช้แทงเขาเนี่ยมันจะลด damage ค่อนข้างเยอะนะครับส่วน rune หลักนะผมผมมีไม่เยอะผมเลยใส่อันนี้ไปนะผมนักสะสมของฉันเลยเนาะส่วน enchant นะผมตอนแรกผมใส่ enchant สีแดงไปเว้ยผมรู้สึกว่ามันคุ้มนะแต่คุ้มไปคุ้มมาผมมองว่าไม่คุ้มแหละอ้าวงงนะฮะคือมันเพิ่ม damage สิบสองเปอร์เซ็นต์เว้ยผมมองว่าไปไปมาๆนะผมเริ่มมองว่าไอ้สายฟ้าอาจจะแรงกว่านะครับผมอาจจะนะเออใครที่แบบว่ามีความรู้หรือว่าเทียบแล้วก็ลองมาพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับผมผมคิดว่าอาจจะอาจจะแรงกว่านะฮะส่วนเอ่อ enchant ป้องกันนะผมผมใส่เป็น enchant โล่ไปนะผมเป็นของดีของเด่นของประจำอ่ายิดแดนนะครับ spell นะผมมีวิธีใช้อยู่นะผม spell ผมจะแนะนำสองอันนะเท่าที่ผมไปเห็นเข้ามาแล้วผมมองว่า work นะผม spell แรกคือต้านทานนะผมก็คือกดสวนนั่นเองเนาะกดแบบว่าตัวแดงสวนนะผมตัวแบบ immortal เออสวนนะฮะแล้วก็ spell ระเบิดนะผมลุกไหม้นะฮะผมไปเห็นเขาใช้มาเว้ยคือ combo ที่ผมสอนไปจำได้ไหมตีธรรมดา ulti และ skill skill ที่สุดท้ายมันจะผลักให้ศัตรูกระเด็นไปไกลนะครับผมถ้าเราใส่ลุกไหม้เนี่ยมันก็จะกระเด็นไปไกลยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ลองใช้ดูนะครับผมตัว spell สีม่วงนะครับผมเท่าที่ผมได้รับข้อมูลมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถกด spell แล้วกดท่า ultimate ได้เลยนะครับผมถ้าเรากด spell มันจะเป็นแบบนี้ อ่ามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราโดนตีอยู่นะแล้วเรากด spell แล้วกด ulti ทันทีมันจะเป็นแบบนี้ชิปปุ๊บเห็นไหม เราจะสามารถปา ulti ได้ทันทีเลยนะครับผมเพื่อประมาณนี้นะครับเออลองไปใช้ดูนะครับผมเอาตรงๆอ่ะผมมองว่าหลายคนน่าจะเล่นเป็นแล้วสำหรับแจ็คโอนะครับผมแต่ผมเล่นไม่เป็นไงเพราะว่าผมไม่คิดจะฝึกนะผมผมบอกได้เลยนะสาเหตุที่คนแบบว่าเอ้ยเล่นแจ็คโอหน่อยแล้วผมไม่เล่นหรือบอกว่าเล่นไม่เป็นอ่ะคือผมไม่คิดจะฝึกเว้ยมันเป็นตัวละครที่ผมไม่ชอบนะผมเพราะว่ามันโกงนะฮะผมมองว่ามันค่อนข้างไปในทางที่เรียกได้ว่าโกงนะผมโกงจริงๆนะเพราะว่ามันตัวแดงสวนมันอะไรสวนได้นะผมมันโกงสำหรับผมนะผมก็เลยไม่อยากจะเล่นตัวโกงนั่นเองนะผมไปเล่นตัวอื่นที่มันสนุกสนุกดีกว่าเนาะไม่อยากเล่นตัวโกงไงประมาณนั้นนะครับผมผมก็เลยไม่คิดจะฝึกมันเลยนะครับแต่ไม่กี่วันก่อนนะผมผมลองเปิดใจเล่นดูนะก็ combo ได้ combo ดีนะผมก็เลยเอามาทำคลิปไว้ก่อนนะผมก่อนที่ฝีมือตรงนี้จะหายไปนะฮะ <laughs> เออก่อนที่ผมจะไม่คิดจะเล่นมันอีกนะครับผมเออก็เลยทำคลิปไว้ก่อนนั่นเองนะครับโอเคปะกดไปเลยเวลาเล่นผมอาจจะต้องเงียบนิดนึงเพื่อโชว์ความเท่ของตัวเองนะครับผมถ้าผมเล่นไปด้วยพูดไปด้วยเนี่ยมันจะเล่นไม่ออกแน่นอนนะฮะผมลองคิดมาแหละ โอเคเจอคนอย่างไวนะครับผมอ่าฮ่า เจอค่อนข้างตึงนะครับผม ผมเจอหมูด้วยหมูมันเป็นหนึ่งในตัวที่ขัดแจ็คโอได้นะฮะโอเค เปิดเปิดแย่งก่อนนะผมเราจะได้ไม่ต้องไปเก็บอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีหลัง ตีธรรมดา ulti skill ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆตีธรรมดา ulti ไม่มี skill โอเคตีธรรมดาอย่างตีธรรมดา ulti skill ไม่โดนนะครับผม ตีธรรมดาตี โอเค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  ปางบอกจะเงียบๆแต่พูดยิบหายเลยนะผมตอนนี้โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนฮึบตีธรรมดา ulti skill อืมพูดมั่วไปหมดฮึบฮึบ ตายเกิดมาใหม่นะครับผมโอเค ตีธรรมดา ulti skill เรารับขั้นตอนนะครับผมแต่ก็ได้อยู่ตีธรรมดา ulti skill เออ เออกดมั่วไปหมดนะฮะ <laughs> ฮึบฮึบฮึบโอเคนะครับผม โอ้โอ้โอ้ฮึบฮึบ อ๋ออ๋อตีหายโอ้ <laughs> หนึ่งในข้อเสียของแจ็คโอนะครับผมเราจะตายตอนไหนก็ได้แต่ ulti เราห้ามหายนะฮะแต่ ulti ผมหายไปแล้ว เพราะมันใส่ไอ้ ulti ก็ โอ้ย เพื่อน โอเค ฮึบฮึบฮึบ ฮึบเอ้าตาย ฝั่งเรามันค่อนข้างแย่นะทุกคนตัวฝั่งเราเสียเปรียบเขาเนอะผมมีแค่ผมที่เป็น damage เนาะแต่เป็น damage ไม่ดีด้วยนะผมเรียบร้อยแพ้นะฮะถึงเราจะแพ้แต่เราก็ตัดให้ทุกคนดูนะผมน่าจะพูดไปเยอะนะฮะถ้ารับไปไปหมื่นหกนะผมรับไปหมื่นสามนะครับเห็นไหมติดไฟฟ้าไปพันแปดนะครับผมติดเยอะอยู่นะ ผมมองว่าติดค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมเออ มันน่าจะผมบอกว่าน่าจะแรงกว่า perk แดงนะถ้าเราใส่แดงมาผมว่า อาจจะไม่แรงเท่านี้นะครับผมเนี่ยมันความเสียหายของสายฟ้ามันหกร้อยยี่สิบห้านะครับผมไปหกเนาะหกร้อยยี่สิบห้าเมื่อกี้พันแปดเท่าไหร่หกสามสิบแปดนะครับผมเออติดไปสามรอบนะครับ โอเคนะผมตั้งนานกว่าจะเจอสำหรับรอบนี้นะฮะแถมเจอคนตึงด้วยชิบหายแล้วกู โอ้ my god โอเคนะผมรอบนี้เราเจอไบอาร์นะฮะได้เวลาล้ำเพื่อนแล้วนะผมสำหรับอ่าแจ็คโอราวนะครับ เจอเซนลอสด้วยนะผมเซนหลุยเซนลอสเซนไลปุ๊บ ตีธรรมดาอติอย่าง อติกูหายชิบหายแล้วกูปึ๊บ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 ปั๊บปั๊บโอ้ ปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บ โอเคเราเล่นมั่วนะผมเราเล่นมั่วนะฮะ <laughs> แล้วข้างบนนั่นอะไรน่ะ ตึกแห่งอริสนะครับผม ไอชิบหาย สวนไปแบบนี้นะผมนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าน่าเกลียดนะฮะเห็นไหมกดปาตีสวนไปเลยนะผมถ้าเขา ulti มานะฮะถ้าไบอา ulti มาเราก็จะสวนเขาเหมือนกันนะครับ โอเคโอเคเกือบโดนนะผม ปับ เอ้า สุดยอดสุดยอดนะผมสุดยอดฮึบ อ๋อยโอเคโอเค โอเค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 เราต้องอย่าโดนเพื่อตี โอเค ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โดดไปโดดมาก่อนนะผมโอ้โห คือทีมเรามันไม่มีใครยืนเลยเว้ยทุกคน สาเหตุที่ผมโดดไปโดดมาหนูทุกคนอาจจะแบบว่าพี่โดดทำไมนะฮะหรือทำไมพี่ไม่กด spell นะผมไม่กด spell เพราะว่าลืมเนาะคือทีมผมมันไม่มีใครยืนเลยเว้ยรอบเนี้ยเห็นไหมผมเล่นแบบนี้ผมยัง เอ็ม วี พี อย่าคิดดู <laughs> คือผมเล่นแบบแปลกๆมากอะรอบเนี้ยผมแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วผมยัง เอ็ม วี พี อะนะ เออขนาดเราแปลกยังมีคนที่แปลกกว่าโอเค เอาใหม่นะผมเจอตี้เดิมนะฮะ รอบนี้ทีมเราค่อนข้างดีนะผมทรงค่อนข้างดีหรือเปล่าวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมจะพูดน้อยแล้วพูดน้อยพูดน้อยคอพูดน้อยคอโบเยอะนะผมเฮ้บ ปาไปเฮ้บ ปับปับปับโอเคได้ตีอยู่ฮึบ ฮึบ ทีม โอเค ฮึบฮึบฮึบโอเค อ๋ออ๋ออ๋อ ฮึบ skill ฮึบ skill skill ไม่ทัน ฮึบ ฮึบโอเค ฮึบโอ้ ป้าโอเคยังนะผมยังยังยัง <coughs> เสียงลงนิดหน่อยเสียงลงนิดหน่อยโอเคยังยังยัง ยัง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  ทีมไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ยผมยังจะโดนอีก อ่าเรียบร้อยมามาเอาใหม่ตั้งใจตั้งใจนะบอกตั้งใจ โอ้ โอ้ยผมตายอันตีผมหายด้วย ฝั่งผมมันโยนแล้วนะทุกคนสโนฝั่งเรามันโยนแล้วนะผมมันเล่นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ มันโยนแล้วนะผมผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันโยนแล้วนะครับหรือเป็นเป็นบอทก็ไม่รู้เนาะ เฮ้บหลบนะผมเดี๋ยวโดน เห็นไหม โอ้ยเฮ้บ โอ้ โอ้ย ดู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 ฝั่งผมได้เห็นปะ อ่าเครียดเลย นะฮะ ปึ๊บ อืม โอ้ รอบนี้นะผมแต้มพันแปดผมทำไปไปสองหมื่นแปดนะฮะโอ้โหตโนโยนแบบนี้มันก็ต้อง report นะผมเราไม่เก็บนะฮะมาโค เอ เอฟ เค นะผมจงใจนะผมโยนเกมนะฮะนี่เลยนะผมไม่รู้แหละผม report ไปแล้วนะครับก็จะประมาณนี้แหละทุกคนนะถือว่าดูแค่อ่ารอบแรกก็พอนะผมที่ผมเล่นแบบว่าเล่นได้หน่อยนะผมดูแค่รอบแรกก็พอเนาะรอบที่เหลือไม่ต้องไปดูหรอกนะครับผมอะไรก็ไม่รู้นะฮะเอาเป็นว่านี่คือคอมโบพื้นฐานของแจ็คโอนะผมที่ผมมองว่าถ้าทุกคนเอาไปฝึกเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยน่าจะเล่นแจ็คโอเป็นได้อย่างคล่องอย่างแน่นอนนะครับประมาณนี้ อ่ะฮะเห็นไหมเห็นไหมจุดหลักมันก็คือต้องแบบว่า skill นะผมหรือว่าตีธรรมดาให้มันครบสองสามทีให้มันได้ ulti ไวๆนะผมหลังจากที่เราไอ้ที่ไปนะฮะหลังจากที่เราปาตีไปเนาะอาจจะลองไปใส่คอปเปอร์ perk อื่นก็ได้นะผมมีคนบอกว่าไม่ใส่ perk นี้แต่เป็นใส่ perk ที่มันเนี่ย perk นี้นะผมไปใส่ perk นี้แทนก็อาจจะ work กว่านะฮะเขาว่าไปใส่ perk นี้แทนน่าจะ work กว่านะผมก็ลองลองดูนะผมเพราะว่าผมยังไม่ชำนาญไงมันนี่เป็นแค่บทเรียนพื้นฐานนะผมว่าผมรู้แค่พื้นฐานเนาะฮึบ ฮึบฮึบโอ้โหโอเคโอเคคือถ้าจะตีธรรมดายังไงมันก็ต้องตีสองทีไว้ทุกคนหลังจากที่เราปา ultimate นะฮะยกเว้นเราตีโดนสองตัวนะครับผมเราก็จะสามารถปาได้ทันทีนะครับ โอเคในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมเออก็เป็นมาโชว์นะผมโชว์อะไรก็ไม่รู้นะผมในด่านเนาะเออโชว์บทเรียนพื้นฐานนิดๆหน่อยๆนะผมก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับโอเคนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ